สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคน รอรักเก่านะคะ ลัคนาราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ อย่างที่แจ้งแล้วก็แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดไพ่กล่องแรกจะเป็นตัวตนของคุณมิถุนนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักเก่าค่ะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับค่ะได้เป็นหกถ้วยที่กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์เก่านี้อาจจะมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นการกระทำที่อาจจะทำร้ายจิตใจกัน หรือว่าเป็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ฝังใจ เลยต้องเลิกรากันไปนะ มาดูค่ะพลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ มาใบแรกเป็นสองเหรียญที่กลับหัว การตัดสินใจทางเลือกที่มันยาก แต่ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นนะคะ ตรงนี้น่าจะหมายถึงเรื่องของความรักครั้งเก่านี่แหละ การเลิกรากันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณสองคน สองอาทิตย์ที่กลับหัวอย่างไรก็ตามนะคะ อนาคตของคุณสองคนเนี่ยมันยังไม่แน่ไม่นอน ความสัมพันธ์นี้มันยังเปิดกว้างอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีใครที่ตัดใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ตอนนี้ต้องแยกกันไปก่อนนะคะ สี่คทากับหัวค่ะความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยมันเคยมีความมั่นคงหรือว่ามีสัญญาต่อกันบางคู่อาจจะแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำมา แต่ว่าเมื่อมันพังลงไปเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมากพอสมควรค่ะกับการใช้ชีวิตของคุณเนาะ ใบสุดท้ายของคุณเป็นคิงถือดากับหัว ช่วงเวลานี้ก็ต้องใจเย็นนะคะ ก็จะทำอะไรก็ใช้สติเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องตัดสินใจอะไรรีบร้อน ยังควบคุมสถานการณ์อะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติและให้เวลาตัวเองนะคะ มาดูที่พลังงานของเขาบ้างนะคะสำหรับคนรักเก่า ราชินีถือคทาตัวเขาเองเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูงมาก เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ดื้อมากๆเลย ถ้าเขาทำอะไรผิดเขาก็ไม่ยอมรับนะคะ ใบต่อมาเป็นเด็กถือถ้วยกลับหัว นอกจากจะดื้อแล้วยังคิดมากอีกนะคะ ขี้น้อยใจ ช่วงนี้เขาก็คิดมากเรื่องของความรักครั้งเก่าเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็น เพราะว่าเขามี เอ่อ เหมือนกับมีกำแพงในใจหรือว่ามีทิฏฐิที่สูงนะคะ มีศักดิ์ศรีเยอะเนาะ เอ่อเนี่ยค่ะชัดเลย The Fool ยังขึ้นกลับหัวอยู่ยัง move on ไม่ได้นะคะ แม้จะพยายามนะคะ บางคนอาจจะพยายามไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใคร แต่ก็ไปไม่รอดนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเจ็ดคทา ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ยังพร้อมที่จะสู้ด้วย แต่ก็คงจะต้องให้เวลากันก่อนนะคะ เพราะว่าทิฏฐิในใจสูงมาก บทสรุปของเดือนนี้ค่ะ แปดเหรียญกลับหัว เมย์มองว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้สานต่อนะคะ มันยังหยุดนิ่งอยู่แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับความชัดเจนหรือการได้รับความยุติธรรมได้เคลียร์ใจกันในอนาคตนะคะ แล้วก็มีสี่เหรียญกลับหัวด้วย ต่างฝ่ายต่างจะยอมลดทิฐิมานะลงค่ะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ แต่ตอนนี้ในเดือนนี้เมย์มองว่าต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นคิงถือเหรียญ คุณสองคนยังมีที่ว่างให้กันอยู่ในใจค่ะ ยังมีความผูกพันนะคะ อย่างน้อยก็เป็นในเรื่องของกัลยาณมิตรนะคะ คิดดีต่อกันนะ ไม่ได้โกรธกัน แล้วก็ เป็นศัตรูกันไปแบบนั้นนะดังนั้นเนี่ยก็ยังมองอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังเปิดกว้างนะคะสำหรับอนาคตนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ให้ด้วยนะคะ Calling a soulmate separation ค่ะแล้วก็ codependency ถ้าคุณอยากที่จะสานต่อนะคะในความสัมพันธ์เก่าตรงนี้คุณก็ต้องส่งพลังงานด้านบวกถึงกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำหนดมาให้คุณได้เจอปัญหาแล้วก็ต้องแยกกันไปก่อนนะคะ codependency ตัวนี้ก็หมายถึงว่าคุณยังมีความผูกพันกันอยู่อะพอขาดกันไปก็ทำให้คิดถึงกันมากนะคะนี่ตอกย้ำเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตที่มันจะเป็นไปได้นะมันยังเปิดกว้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะโดยการเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ Meditation bring answer Compromise แล้วก็ Peaceful Restoration ไพ่แห่งสติ <laughs> มาอีกแล้วนะจะตัดสินใจอะไรอย่างที่เมย์บอกไปตอนแรกเลยว่าต้องใช้สติเยอะๆนะคะอย่าใจร้อนคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องค่ะแล้วก็มี peaceful restoration compromise ขึ้นสองใบเบิ้ลมาแบบนี้อันนี้ชัดเลยว่าเคลียร์ได้แน่นอนนะคะปัญหาเก่าระหว่างคุณสองคนเนี่ย ให้เวลาเท่านั้นเองนะคะสบายใจได้นะ ในวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยค่ะถ้าท่านไหนอยากจะเปิดส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามโปรก่อนได้นะคะวันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ